ตัวเงินตัวทอง เข็มเธอเป็นลูกสาวคนโต ครอบครัวเข็มมีด้วยกันทั้งหมดห้าคน มีพ่อแม่และน้องๆอีกสองคน เข็มเธออายุ ยี่สิบเจ็ด ปี น้องสาวคนรองอายุ ยี่สิบห้า ส่วนคนเล็กเป็นผู้ชายอายุ ยี่สิบ ปี แม่ของเข็มเป็นแม่ค้าขายข้าวแกง ส่วนพ่อก็ไม่ได้ทำอะไร แถมยังติดน้ำเมาอีกด้วย น้องทั้งสองเองก็เช่นกัน น้องชายติดเพื่อน วันๆไม่ค่อยอยู่บ้าน ส่วนน้องสาวคนรอง ก็เป็นคนรักความสวยความงาม ใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือย ทั้งที่ก็ไม่ได้มีเงินของตัวเอง ส่วนใหญ่ก็จะมาขอแม่ใช้ และก็ขอพี่สาว เข็มเธอทำงานที่โรงงานแห่งหนึ่ง หลังจากเลิกงานสี่โมงเย็น หญิงสาวก็ไปรับจ็อบที่ร้านก๋วยเตี๋ยว กว่าจะเลิกงานก็ประมาณเที่ยงคืน วันๆได้นอนไม่กี่ชั่วโมง ก็ต้องตื่นไปทำงานตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
เข็มพ่อขอเงินหน่อยสิ
ลูกสาวได้ส่งเงินแบงค์ห้าสิบให้กับพ่อ ทำให้ผู้เป็นบิดาไม่พอใจ เขาจึงได้ตำหนิและด่าทอลูกสาว
อะไรกัน แค่ห้าสิบยังไม่พอซื้อน้ำเมาสักขวดเลย เอ็งจะหวงพ่ออะไรนักหนา
พ่อจ๊ะ ฉันไม่ได้มีเงินเยอะ ที่จะให้ตามที่พ่อขอและพ่ออยากได้หรอกนะจ๊ะ
นางลูกคนนี้ มันชักจะอักตัญญู ขอเงินนิดขอเงินหน่อยทำเป็นหวง ไม่น่าเลี้ยงมันมาโตขนาดนี้เลย
อะไรกันพี่ศักดิ์ ทำไมต้องโวยวายด่าทอลูกเช่นนี้ด้วย วันๆขอแต่เงินลูก ลูกมันไปเอามาจากไหนให้นักหนาล่ะพี่ ฮะ พี่ก็เลิกน้ำเมาซะบ้างเถอะ ไปหาทำงานทำการบ้าง
มันจะไม่มีได้ยังไง มันทำงานอยู่ทุกวัน ไหนจะงานประจำ ไหนจะงานพิเศษ อย่าคิดว่าฉันโง่ ทีเมื่อก่อนตอนเองเด็กๆ ฉันยังทำงานเลี้ยงพวกมันมาได้ โตขึ้นมาพ่อกับแม่ก็ไม่มีปัญญาเลี้ยงให้สบาย มันน่าเบื่อจริงๆโว้ย
ด้วยความรำคาญนางยมจึงส่งเงินแบงค์สีแดงให้สามี
พี่เอาเงินนี่ไปซะ จะไปไหนก็ไปเลยไป อยู่บ้านก็รำคาญ
เมื่อได้เงินแล้วแน่นอนนายศักดิ์ก็ต้องไปตั้งวงดื่มน้ำเมากับเพื่อนที่ร้านค้าเป็นประจำ
เข็มเอ๋ย อย่าไปสนใจคำพูดพ่อของลูกเลยนะ พ่อเองมันดื่มจนสติเลอะเลือน ไม่ใช่พ่อคนเดิมอีกแล้วล่ะ
จ้าแม่ เรื่องนี้ฉันรู้จ้ะ และทันใดนั้นเอง น้องชายและน้องสาว รีบเดินมาขอเงินพี่ไม่ต่างจากพ่อ
พี่เข็ม ผมขอเงินหน่อยสิพี่
ฉันด้วยพี่เข็ม
อ้าว เฮ้ย เพิ่งจะด่าพ่อพวกเองไปยกยก เองสองคนก็เหมือนกัน โตจนหมาเลียไม่ถึงแล้ว ไม่รู้จักทำมาหากิน ยังแบมือขอเงินใช้อยู่ได้ โธ่แม่ ฉันสองคนขอพี่เข็มไม่ได้ขอแม่สักหน่อย แม่จะบ่นไปทำไมเนี่ย ระวังพ่อจะมีเมียน้อยนะ
ขัน ทำไมน้องพูดแบบนี้กับแม่ล่ะ พี่ไม่มีให้หรอกนะ พี่เพิ่งจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟ กว่าเงินจะออกอีกตั้งหลายวัน
อะไรกัน แต่พี่ไปทำงานที่ร้านก๋วยเตี๋ยวทุกวัน เขาก็จ่ายเงินสดไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะสิ ห่วงซะมากกว่า ไปเถอะขัน ไม่ต้องไปขอหรอก ไว้เรามีงานทำเมื่อไหร่ มีง้อก็แล้วกัน สองพี่น้องแสดงอาการไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัด เพราะที่ผ่านมาพี่สาวก็ให้มาโดยตลอดจนเคยตัว
ดูมันสองคนสิ ทำไมถึงได้ทำตัวแบบนี้นะ อายุก็ไม่ใช่น้อยๆกันแล้ว แทนที่จะช่วยพี่สาวทำงานแบ่งเบาภาระภายในบ้านบ้าง
แม่จ๊ะ ฉันจะออกไปทำงานก่อนนะจ๊ะ บางทีวันนี้อาจจะเลิกดึกหน่อย เพราะว่าช่วงนี้เขามีงานเทศกาล ร้านก๋วยเตี๋ยวก็น่าจะขายดีนะจ๊ะ
ไหวนะลูก ทำงานสองที่แบบนี้ ร่างกายจะแย่เอาได้นะ
ไหวสิจ๊ะแม่ แม่ก็เหมือนกันนะจ๊ะ ถ้าวันไหนเหนื่อยก็ไม่ต้องฝืนไปขาย พักผ่อนบ้าง หรือไม่แม่ก็ใช้ให้น้องไปขายแทน แม่จะได้พักยังไงล่ะจ๊ะ
โอ้ย น้องของแกน่ะเหรอ มันบอกง่ายซะที่ไหนกัน ใช้ก็ยาก ขี้เกียจทั้งพี่ทั้งน้อง แม่ทำเองดีกว่า สบายกว่าเยอะ ไม่ต้องมาคอยปากเปียกปากแฉะ
ถึงแม้จะพูดไปเช่นนั้น แต่มารดาก็ตามใจลูกคนกลางกับลูกคนเล็ก เรื่องนี้เข็มเองเธอก็รับรู้ได้ แต่เธอก็ไม่อยากจะคิดอะไรมาก เพราะถึงยังไงก็เป็นพี่น้องกัน แต่บางครั้งเวลาที่เธอเหนื่อยๆ ก็รู้สึกน้อยใจเป็นธรรมดา แม่กับพ่อตามใจน้องทั้งสองคนจนเคยตัว ขนาดโตแล้วยังไม่รู้จักช่วยกันทำมาหากิน วันๆเอาแต่แบมือขอเงิน ถ้าไม่ขอพี่สาวก็ขอแม่ และทุกครั้งแม่ก็ควักให้ตลอด แม้ว่าปากจะบ่นแต่ก็ไม่เคยใจดำที่จะไม่ให้ลูกทั้งสองคนเลย เข็มผู้เป็นพี่สาวคนโตต้องรับภาระทุกอย่างภายในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟหรือแม้กระทั่งค่างวดรถจักรยานยนต์ ที่ทั้งสองพี่น้องใช้ขับขี่ไปไหนมาไหน ส่วนตัวเองทำงานงกงก วันไหนไม่สบายก็แทบจะไม่กล้าหยุดพัก เพราะมัวแต่คิดถึงรายจ่ายของแต่ละวันภายในบ้าน เข็มเธอไม่เคยแสดงความอ่อนแอให้พ่อกับแม่เห็นเลย จนบ่อยครั้งที่พ่อกับแม่ มักจะมองลูกสาวคนโตเป็นคนก้าวร้าว ทั้งทั้งที่เข็มเองก็เป็นคนที่แบกรับภาระทุกอย่างภายในบ้าน ช่วงเย็นของวันนั้นนั่นเอง
เข็ม ไม่สบายหรือเปล่า
เปล่านะคะเจ๊ ฉันสบายดีจ้ะ ทำไมเจ๊ถึงถามแบบนี้ล่ะจ๊ะ
จะไม่ให้ถามได้ไง ก็เจ๊เห็นสีหน้าเธอดูซีดๆ เหมือนกับคนไม่สบาย ถ้าไม่ไหวก็พักเถอะนะ เจ๊อนุญาตให้ลา
ฉันไม่เป็นไรจริงๆจ้ะ
เจ๊รู้นะว่าเข็มเป็นคนขยัน แถมยังแบกภาระค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว แต่เธอทำงานหักโหมแบบนี้ ร่างกายมันจะแย่เอาได้นะ
ฉันขอบใจเจ๊นะจ๊ะที่เป็นห่วง แต่ฉันไม่ได้เป็นอะไรจริงๆจ้ะ ต่อจากนั้นเข็มก็ได้ทำงานตามปกติ แต่ดูจากอาการแล้วเป็นอย่างที่เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเข้าใจ ว่าเธอน่าจะไม่สบายและไม่ไหวจนในที่สุดเข็มก็เป็นลม เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวได้ติดต่อไปที่บ้านของหญิงสาว
แล้วตอนนี้ลูกของฉันอยู่ที่ไหนจ๊ะ อยู่โรงพยาบาล ยังไงก็รีบมานะ
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนเข็มจนแล้วจนรอด ก็ยังไม่เห็นครอบครัวของเข็มโผล่มาที่โรงพยาบาลเลยสักคน เธอจึงได้โทรไปอีกรอบ
นี่เมื่อไรจะมา ไม่เป็นห่วงลูกสาวบ้างหรือไง ฉันก็กำลังจะไปอยู่นี่ไง พอดีเพิ่งจะขายของเสร็จ อะไรกัน ลูกป่วยเข้าโรงพยาบาลกระทันหัน ไม่มีใครสนใจรีบไปดูดำดูดีเลยสักคนหรือไง อยู่กันตั้งหลายคนไม่ใช่หรือ เอ๊ะ ก็ฉันบอกอยู่นี่ไง ว่าฉันกำลังจะไป ก็กำลังจะไปสิ
และในขณะเดียวกัน หมอก็ได้แจ้งอาการป่วยของเข็ม หมอว่ายังไงนะจ๊ะ
เธอป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะเริ่มต้น
เข็มที่รู้เช่นนั้นก็ตกใจมาก เพราะมันต้องใช้เงินในการรักษาตัวจำนวนไม่น้อย และอีกอย่างเธอเองก็ต้องรับภาระค่าใช้จ่ายภายในบ้าน หญิงสาวจึงขอร้องให้หมอปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ
แม่เธอน้องเธอนี่ยังไง ไม่มีใครห่วงเธอเลยสักคน เจ๊ขอโทษที่พูดตรงๆ แต่มันก็เกินไปจริงๆ
ไม่เป็นไรจ้ะเจ๊ สงสัยแม่ของฉันขายของอยู่นะจ๊ะ ส่วนน้องๆฉันบางทีก็อาจไปทำงานก็ได้ เจ๊กลับก่อนก็ได้นะจ๊ะ ฉันขอบคุณเจ๊นะจ๊ะที่พามาส่งโรงพยาบาล ในขณะเดียวกันที่บ้านของเข็มเอง ผู้เป็นมารดาก็ได้บอกให้น้องทั้งสองไปดูอาการของพี่สาวที่โรงพยาบาล แต่ก็ไม่มีใครไปสักคน ผู้เป็นแม่เองก็เข้าใจว่าลูกๆทั้งสองก็คงจะไปถึงโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อย เธอจึงไม่ได้ไปที่นั่น จนกระทั่งในที่สุด เข็มก็กลับมาบ้าน
อ้าวเข็ม ออกจากโรงพยาบาลแล้วเหรอลูก แล้วน้องล่ะ น้องไม่กลับมาพร้อมกันเหรอ
น้องไปไหนละจ๊ะแม่ แล้วทำไมต้องกลับมาพร้อมฉันด้วยละจ๊ะ
อ้าว แล้วกัน ก็แม่ให้น้องสองคนไปเฝ้าลูกนะสิ แถมยังให้เงินไปด้วย อย่าบอกนะว่าไม่ได้ไปที่โรงพยาบาล
ลูกสาวคนโตส่ายหน้าแทนคำตอบ
ไม่เป็นไรหรอก ลูกก็ไม่ได้เป็นอะไรแล้วนี่นะ ว่าแต่เข้าไปนอนพักก่อนเถอะ สงสัยน้องมันคงไปเที่ยวตามประสามันนั่นแหละ
เมื่อเข็มเดินเข้าไปในบ้านก็เห็นพ่อนอนในสภาพเมาไม้ อีกทั้งภายในบ้านก็ยังดูรกรุงรัง ถ้วยจานชามที่อยู่ในครัวก็วางกระจัดกระจายไม่ได้ถูกล้าง ฉันจะนอนได้ยังไง บ้านสกปรกขนาดนี้ เข็มเธอรู้สึกเหนื่อยล้าเต็มทน แต่จะทำอย่างไรได้ ครอบครัวของตนเองแท้ๆ ไม่ใช่คนอื่นคนไกลที่ไหน หญิงสาวกัดฟันเดินไปทำความสะอาดที่ครัว ล้างถ้วยจานชามและเก็บข้าวของที่มันวางกระจัดกระจายให้เข้าที่เข้าทางกว่าจะเสร็จปาไปหลายชั่วโมง เฮ้ย ได้นอนพักสักที ด้วยความเหนื่อยล้าบวกกับความไม่สบาย เข็มจึงคล้อยหลับไปในที่สุด แต่ไม่ทันไรก็ได้ยินเสียงแม่เรียกให้น้องชายไปซื้อของ แต่กลับถูกปฏิเสธ จึงทำให้แม่บ่นน้องชาย และในที่สุดเข็มก็ต้องลุกขึ้นมาเพื่อไปซื้อของให้กับแม่นั่นเอง ฉันไปซื้อให้ก็ได้จ้ะแม่
จะดีเหรอลูก ลูกไม่สบายอยู่นะ แม่ว่านอนพักก่อนเถอะ
ไม่เป็นไรเลยจ้ะแม่ และจังหวะที่เข็มออกไปซื้อของให้แม่เองนั้น เธอก็ได้เห็นชายชรานั่งขายลอตเตอรี่อยู่ข้างทาง เหลือสองใบสุดท้าย ด้วยความสงสารอยากจะให้ชายชรากลับไปพัก หญิงสาวจึงเหมาลอตเตอรี่สองใบ นอกจากนั้นเธอยังได้รับพรจากชายชราอีกด้วย หลายวันผ่านไป อาการของเข็มค่อยๆทรุด เพราะเธอไม่ได้พักผ่อนเลย ยังคงทำงานทั้งสองที่ อยู่มาวันหนึ่ง เข็มมีอาการไอหนักมาก และมีน้ำสีแดงค่อยๆไหลออกมา หญิงสาวจึงรีบวิ่งเข้าไปในห้องน้ำ เพราะเกรงว่าจะมีคนเห็น พี่เข็ม ทำอะไรอยู่ ฉันจะเข้าห้องน้ำ รีบๆหน่อยสิพี่ รอแป๊บนะ พี่กำลังจะออกไปแล้วล่ะ และเมื่อเข็มเดินออกมาจากห้องน้ำน้องสาวก็ยังคงเดินชนพี่แถมยังทำท่าทางไม่พอใจ เอ๊ะ นี่น้ำอะไรอ่ะสีแดงๆนี่อย่าบอกนะว่าแม่เอาของมาล้างในห้องน้ำอีก น้องสาวไม่ได้เอะใจอะไรเข็มมีอาการทรุดเร็วมาก เนื่องจากว่าร่างกายอ่อนแอไม่ได้พักผ่อน
เข็ม วันนี้ไม่ไปทำงานเหรอลูก
ฉันไม่สบายจ้ะแม่ ผู้เป็นพ่อได้ยินเช่นนั้นจึงได้เอ่ยสวนขึ้นมาทันควัน
ไม่สบายหรือว่าสำออย เอ็งเป็นพี่คนโตนะอย่ามาทำเป็นสำออยสิ
ฉันไม่สบายจริงๆจ้ะพ่อฉันขอพักสักวันนะจ๊ะ หญิงสาวเธอรู้สึกน้อยใจที่พ่อกับแม่และน้องๆไม่เคยแม้แต่จะถามหรือห่วงใยเธอทุกคนกลัวแต่จะอดแต่ไม่คิดจะช่วยกันหา รอพึ่งพาอาศัยเธออยู่คนเดียว คิดไปน้ำตาก็ไหลด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจจนกระทั่งถึงวันที่หนึ่ง เป็นวันประกาศสลากกินแบ่งรัฐบาล เหมือนสวรรค์เข้าข้างและเห็นใจทำให้หญิงสาวถูกรางวัลที่หนึ่งถึงสองใบ เข็มดีใจมากแต่เธอก็ไม่ได้บอกเรื่องนี้ให้กับคนในครอบครัวรู้เพราะเธอรู้ดีว่าถ้าหากพวกเขารู้จะเกิดอะไรขึ้น หญิงสาวจึงตัดสินใจเขียนจดหมายขึ้นมาหนึ่งฉบับ พร้อมกับแนบเงินปึกใหญ่ก่อนที่เธอจะหายไปจากบ้าน
เป็นอะไรไปนางโยม ดูลูกลี้ลูกลนชอบกล
ก็ลูกเข็มน่ะสิ ไม่กลับบ้านมาหลายวันแล้ว ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่า ฉันออกไปตามร้านก๋วยเตี๋ยวเขาก็บอกว่าไม่ได้ไปทำงานที่นั่นแล้ว สามีได้ยินเช่นนั้นก็ทำท่าทางตกใจเพราะลูกสาวคนโตเป็นคนหาเงินเข้าบ้าน ถ้าลูกหายไปสักคนพวกเขาต้องลำบากแน่ๆนี่คือความคิดของคนเป็นพ่อจนกระทั่งนางยมเข้าไปที่ห้องนอนของลูกคนโต และได้เจอกล่องกระดาษสี่เหลี่ยมพร้อมกับจดหมายแนบไว้อยู่บนกล่องก่อนที่เธอจะเปิดกล่องนั้นดูก็ได้เปิดอ่านจดหมายทันที เมื่ออ่านไปได้สักพัก น้ำตาก็เริ่มหลั่งไหลจนสามีต้องเอ่ยถามขึ้นมา นางยมจึงได้บอกสามีว่า ลูกสาวคนโตจากครอบครัวไปเป็นที่เรียบร้อย
นั่นไงฉันว่าแล้ว มันคงไม่อยากจะรับภาระเลี้ยงดูพ่อกับแม่และน้องๆของมันดังลูกไม่รักดี
ฟังฉันให้จบก่อนสิพี่ นางยมได้พูดต่ออีกว่า ตอนนี้ลูกสาวคนโตได้ป่วยเป็นโรคร้าย และจะต้องรักษาอย่างเร่งด่วน และเธอก็ไม่อยากจะเป็นภาระของครอบครัว
ลูกได้ทิ้งเงินไว้ให้แล้วสามล้าน พร้อมกับให้พวกเราใช้จ่ายกันอย่างประหยัดเพราะลูกไม่สามารถหาเงินให้พวกเราได้ตลอดชีวิตอีกแล้ว
สามีได้ยินเช่นนั้นก็มีอาการซึมทันที
ทำไมลูกถึงไม่บอกเราบ้าง ว่าลูกป่วย
ถึงลูกบอกพี่ก็ด่าอยู่ดีนั่นแหละ โธ่ลูก น้องชายและน้องสาวที่รู้ก็รู้สึกผิดไม่ต่างกัน โดยเฉพาะขิง เพราะเธอเห็นความผิดปกติของร่างกายพี่สาวมาได้สักระยะ แต่ก็ไม่ได้สนใจ แม่ แล้วพี่เข็มได้บอกอีกหรือเปล่า ว่าพี่เข็มอยู่ที่ไหน ผู้เป็นมารดาส่ายหัว แม้ตอนนี้ทุกคนจะคิดได้ ก็ไม่มีลูกสาวคนโตอยู่ข้างๆแล้ว ตั้งแต่นั้นมาผู้เป็นพ่อก็เลิกดื่มน้ำเมา ส่วนน้องชายและน้องสาวก็รู้จักทำงานหาเงิน เงินที่พี่สาวให้ก็ใช้จ่ายกันอย่างประหยัด ทางครอบครัวก็ยังได้ขอพรและภาวนา ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้เข็มหายจากอาการป่วยโดยเร็ว และกลับมาหาครอบครัวอีกครั้ง หญิงต่ำต้อยกับนางหงส์ เรื่องราวของระหว่างหญิงสาวทั้งสองคนที่มีความแตกต่างกันมาก แม้ว่าจะแตกต่างกันเพียงใด และทั้งคู่จะสามารถเข้ากันได้หรือไม่ ณ บ้านหลังหนึ่ง มีหญิงสาวชื่อว่านางทองใบ และหญิงสาวอีกคนหนึ่งชื่อว่านางทองมี ทั้งคู่อยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งเป็นนางในครัวมีฐานะที่ยากจน แต่ถึงแม้ว่าทั้งสองจะมีฐานะลำบากยากจน และเป็นลูกกำพร้าก็ตาม แต่ด้วยเรือนร่างของนางทองใบ ก็ดุจดั่งหญิงงามที่ชายใดก็ต้องต่างหมายปอง ผิดจากนางทองมีที่มีใบหน้าขี้ริ้วขี้เร มีกล้ามเนื้อแข็งแรง เรือนร่างไม่เหมือนสาวสวยงดงาม อีกทั้งใบหน้ายังดูแก่กว่าวัย ผิวดำคล้ำอีกต่างหาก ทั้งสองมักจะถกเถียงและทะเลาะกันอยู่บ่อยๆ เพราะนางทองใบมักจะพูดอวดโฉมรูปร่างของตน ว่าสวยสดงดงามกว่าผู้ใด ไม่มีใครเทียบเทียมเธอได้ แต่นางทองมีก็มักจะพูดเช่นกันว่า ถึงแม้ว่าเธอจะไม่มีอะไรดีจากภายนอก แม้แต่เศษเสี้ยวของนางทองใบ แต่เธอก็มีความสามารถ เพราะเป็นหญิงสาวที่แข็งแกร่งและแข็งแรง นางทองใบไม่มีทางที่จะเทียบเธอได้เลย เพราะทองมีสามารถกวาดถูบ้านได้อย่างรวดเร็ว ขัดบ้านอาบน้ำ หาบน้ำมาใส่ตุ่ม ปีนต้นไม้คล่องแคล่ว ราวดุจดั่งลิง หรือแม้กระทั่งแบกหามก็ยังทำได้ เธอมีประโยชน์มากมายกว่าทองใบด้วยซ้ำ ทำไมเธอถึงได้เกิดมาอัปลักษณ์อย่างนี้นะ ดูสิผิวกายของเธอก็ดำคล้ำ แถมยังมีกล้ามเนื้อไม่เหมือนผู้หญิง หนำซ้ำ ยังทึนทึกเหี่ยวย่นแก่กว่าวัยเสียอีก ไม่มีอะไรดีเท่าฉันเลย หลังจากที่พูดจบนางทองใบก็ได้หัวเราะทองมี ตัวของทองมีจึงได้พูดขึ้น ถึงเธอจะสวยราวกับนางฟ้า ที่ชายใดก็อยากจะได้เป็นเมีย แต่ถ้าหากเธอจะไปเป็นทาสรับใช้บ้านผู้ใดแล้วก็ เธอคงไม่มีศักยภาพทำงานเทียบเทียมเท่าฉันได้หรอก เจ้านายทุกบ้านก็ต้องรักฉันมากกว่าเธอ ใช่ว่าความงามของเธอจะทำให้ทุกคนรักได้เสมอไปหรอกนะ ถ้าเธอยังเป็นคนปากไม่ดี เห็นแก่ตัวชอบเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับผู้อื่น แล้วอ้างว่าตัวเองดีแสนดีขนาดไหน ฉันว่านะ เธอไม่มีอะไรดีมากไปกว่าฉันนักหรอก นางทองมีตอบอย่างไม่ยอมแพ้เช่นกัน เธอไม่สนหรอกว่าคนที่อยู่ตรงหน้าจะคือเพื่อน หรืองามกว่าเธอสักเพียงใด แต่ถ้าหากใครคิดจะมาเหยียดหยามพูดจาดูถูกเธอแล้วล่ะก็ คนอย่างทองมีไม่มีวันยอม เพราะหญิงสาวเชื่อว่าตัวเองก็มีดีไม่ต่างกัน เพียงแต่มีดีคนละแบบก็เท่านั้น อยู่มาวันหนึ่ง ท่านเศรษฐีจัดงานเลี้ยงที่บ้าน เธอทั้งสองต้องคอยดูแลรับใช้ปฏิบัติ เพื่อนๆเศรษฐีที่จะมากินเลี้ยงในวันนี้ แล้ววันนี้ตัวของทองมีเธอก็มั่นใจว่า เธอน่าจะทำอาหารที่แสนอร่อย มาเสิร์ฟได้อย่างแน่นอน ส่วนนางทองใบก็ได้แต่พูดว่า ถ้าใครเห็นเธอ ไม่ว่าอาหารจะอร่อยหรือไม่อร่อย อย่างไรเสียก็ต้องกินอร่อยอร่อยแน่ เพราะมีอาหารตาให้เหล่าบรรดาท่านเศรษฐีได้เชยชม นี่ทองมี เธอจะทำอย่างไร ก็ในเมื่อเธอคงไม่สามารถออกไปรับใช้เหล่าบรรดาท่านเศรษฐีได้หรอก เพราะพวกท่านเศรษฐีเห็นเธอก็คงจะกินข้าวไม่ลงน่ะ ฉันไม่จำเป็นต้องออกไปดูแลปรนนิบัติถึงเนื้อถึงตัวหรอก ฉันก็มีวิธีด้วยการทำอาหารรสเลิศให้เศรษฐีทุกผู้ทุกคนได้กิน แล้วจะไม่มีวันลืมรสชาติมื้อนี้เลยล่ะ ทองมีตอบด้วยความมั่นใจ หญิงสาวเธอตั้งใจทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อให้เหล่าบรรดาท่านเศรษฐีชื่นชมในรสชาติอาหารมื้อนี้ เพราะเธอเชื่อว่าเสน่ห์ปลายจวักของผู้หญิงก็อยู่ที่รสชาติอาหารที่แสนเลิศ เธอเลือกที่จะชูโรงความสามารถของตนเองมากกว่าการนำเสนอรูปลักษณ์ภายนอก เมื่ออาหารพร้อมเสิร์ฟ นางทองใบก็นำออกมาเสิร์ฟให้กับท่านเศรษฐี อันดับแรก เศรษฐีทุกผู้ทุกคนต้องสะดุดตากับความงดงามของทองใบ เพราะเธอเดินมาเฉิดฉายได้อย่างงดงามและสง่ายิ่งนัก เมื่อหญิงสาววางจานอาหารกับข้าวทุกเมนู เหล่าบรรดาเศรษฐีก็ได้กินอิ่มหนำสำราญ เรียกได้ว่ากินดุจดั่งเช่นคนตะกละมูมามก็ว่าได้ ระหว่างเศรษฐีได้นั่งกิน ได้มีเศรษฐีคนหนึ่งพูดเอ่ยขึ้น
ข้าไม่เคยได้กินอาหารที่ใด มีรสชาติอร่อยเช่นนี้มาก่อนเลย ท่านเศรษฐีโชคดีจริง ที่มีแม่ครัวทำอาหารรสมือทั้งแปลก และข้าจะไม่มีวันลืมมื้อนี้ จริงด้วย หากที่เรือนข้ามีแม่ครัวทำอาหารรสมือดีอย่างนี้ คงจะเจริญอาหารน่าดู ไหนจะมีแม่หญิงงามนำอาหารมาประเคนให้อีก
และเศรษฐีผู้หนึ่งได้พูดขึ้น
สำหรับข้าแล้ว อยากรู้ยิ่งนักว่าแม่หญิงเป็นผู้ทำหรือชายผู้ใดเป็นคนปรุง ขอเชยชมหน่อยเถอะ
เศรษฐีเจ้าของเรือนได้เอ่ยขึ้นพูดกับกลุ่มเพื่อนๆ
ผู้ปรุงสำรับเป็นแม่หญิง แต่ถ้าพวกเจ้าเห็นอาจจะไม่เจริญหูเจริญตา ดุจดังแม่หญิงทองใบที่อยู่ตรงหน้า นางไม่งาม แถมยังมีผิวกายที่ดำคล้ำ หน้าแก่กว่าวัย ผิวพรรณดูแข็งแรงดุจดังผู้ชาย ยังอยากจะพบอยู่อีกหรือ การปรุงอาหารมันจำเป็นด้วยหรือจะต้องเป็นแม่หญิงที่งดงาม พวกเราเพียงต้องการจะตบรางวัลให้แม่นาง ผู้ปรุงสำรับมื้อนี้ที่อร่อยเลิศที่สุดเท่าที่เคยกินมาเลยละ
และในที่สุดนางทองมีก็เป็นที่ยอมรับจากเหล่าบรรดาเศรษฐี ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้งดงามดังเช่นทองใบ แต่เศรษฐีกลุ่มดังกล่าวก็ประทับใจในรสชาติของอาหารที่เธอปรุงสำรับ ต่างพากันตบรางวัลให้เธออย่างงาม จึงทำให้ทองใบเข้าใจแล้วว่า เธอควรจะยอมรับความแตกต่างของทองมี และไม่ควรล้อเลียน เพื่อที่ทั้งสองจะได้อยู่ด้วยกันอย่างเข้าใจ และเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน หลังจากวันที่ทำอาหารที่บ้านของเศรษฐีแล้ว เหล่าบรรดากลุ่มเศรษฐีทั้งหลายกลับเรือนตนเอง ต่างพากันเชยชมพูดถึงเรื่องราวของอาหารที่นางทองมีปรุงอย่างไม่ขาดปาก ส่วนทางด้านของบ้านเศรษฐี หญิงสาวทั้งสองคนอาศัยอยู่ในครัว และบัดนี้ทั้งคู่ก็ได้กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่อย่างสงบสุข แต่แล้วจู่ๆก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้น เมื่อได้ยินข่าวว่าปีนี้ภัยพิบัติอย่างหนัก ชาวบ้านขาดแคลนอาหารและเครื่องดื่ม น้ำในหมู่บ้านรับประทานไม่ได้ ชาวบ้านอดอยากยากจนยิ่งนัก เศรษฐีจึงตัดสินใจไปช่วยหมู่บ้านดังกล่าว ด้วยการนำบ่าวในเรือน รวมถึงทองมีและทองใบไปช่วยผู้ประสบภัยอีกด้วย ทั้งสองได้ไปทำอาหารให้ชาวบ้านได้กิน ทองมีและทองใบช่วยกันปรุงอาหารที่ดีที่สุดเพื่อไม่ให้เศรษฐีผู้เป็นเจ้านายของตนได้ขายหน้า และให้ชาวบ้านได้กินกันอย่างมีความสุขอีกด้วย ระหว่างทำไปก็มีอุปสรรคมากมาย ทั้งฝนตกอย่างหนัก ทั้งสองมีอาการเหมือนจะเจ็บป่วย โดยเฉพาะทองมี บัดนี้ร่างกายเธอที่แข็งแรงก็จริง แต่ด้วยการที่ทำอาหารเป็นแรมเดือนไม่ได้พักผ่อน เธอจึงเกิดอาการป่วยเข้า ขอบใจนะทองใบ ที่คอยช่วยทำอาหารให้ชาวบ้าน ข้าจะรีบกินยาให้หายโดยเร็ว แล้วก็ขอบใจที่ต้มข้าวต้มมาให้ด้วย ข้าจะรีบกินแล้วจะได้รีบไปช่วยทำอาหารนะ งานนี้เราต้องช่วยเหลือสามัคคีซึ่งกันและกันสิ เธอทำงานมาเหนื่อยมากแล้ว ให้ฉันช่วยบ้างเถอะนะ หลังจากเสร็จภารกิจที่ช่วยเหลือชาวบ้าน ทั้งสองต้องกลับไปที่เรือนเศรษฐี ด้วยความที่รสมือของนางทองมีและทองใบที่ช่วยกันปรุงอาหาร แจกจ่ายให้กับชาวบ้านในวันนั้น จึงทำให้ชาวบ้านพูดกันปากต่อปาก ว่ารสชาติอาหารที่แสนอร่อยเลิศ หากินที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว จนกระทั่งวันหนึ่ง ชื่อเสียงเลื่องลือของคนครัวบ้านเศรษฐีได้โด่งดังไปถึงในพระราชวัง เมื่อกษัตริย์ทรงทราบเรื่องราวทั้งหมด ก็ทรงพอพระหฤทัยในความเก่งกาจของนางทองมีและนางทองใบ ทรงมีพระราชดำริที่จะนำทั้งนางทองมีและนางทองใบ เข้าไปอยู่ในพระราชวัง เพื่อปรุงสำรับถวายแด่พระองค์ ทั้งสองช่วยกันทำหน้าที่ดูแลปฏิบัติรับใช้พระราชาและพระนางอย่างซื่อสัตย์ อีกทั้งเป็นที่โปรดปรานของทั้งสองพระองค์ยิ่งนัก แต่แล้วถึงแม้ว่าจะอยู่ในราชวังที่สุขสบายเพียงใด ทั้งสองก็ยังคงคิดถึงที่บ้านเศรษฐี ที่อยู่มาตั้งแต่กำเนิด อีกทั้งท่านเศรษฐีก็ยังเอ็นดู และคอยชุบเลี้ยงทั้งคู่มาดุจดั่งลูกหลานคนหนึ่ง ทั้งสองจึงอยากจะกลับไปที่เรือนเศรษฐี จึงตัดสินใจไปกราบทูลกษัตริย์ว่า หม่อมฉันขอประทานอภัยที่ต้องกราบทูลพระองค์เพคะ หญิงสาวได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดว่าตนเองต้องไปตอบแทนผู้มีพระคุณ ท่านเศรษฐีชุบเลี้ยงดุจดั่งพ่อและแม่ ทั้งสองก็ได้แจ้งต่อพระราชาและพระนางว่า ในสามวันของหนึ่งอาทิตย์ ทั้งสองจะขอกลับไปดูแลท่านเศรษฐีและภรรยา เพื่อต้องการอยากจะตอบแทนพระคุณของท่านทั้งสอง ถึงแม้ว่าเศรษฐีและภรรยาจะไม่ได้ทวงบุญคุณอะไรก็ตามแต่ และเศรษฐีก็เต็มอกเต็มใจ ทั้งยินดีอีกด้วย ที่ทั้งสองจะได้เข้ามาอยู่ในพระราชวัง ดูแลรับใช้พระราชาและพระนาง ถือว่าทั้งคู่มีบุญยิ่งนัก แต่เมื่อทั้งสองเป็นที่โปรดปรานของพระราชาและพระนางอย่างมาก ทั้งสองพระองค์จึงยอมให้ทั้งคู่ทำตามเจตนาดี เพราะทั้งคู่เป็นคนกตัญญูรู้คุณยิ่งนัก พระราชาและพระนางจึงพอพระราชหฤทัยและได้มอบเงินถุงแดงให้กับทั้งสองคนละถุง เพื่อติดตัวไว้และนำไปมอบให้กับเศรษฐี และหลังจากวันนั้น ระหว่างนางทองมีกับนางทองใบ ทั้งสองก็ต้องไปมาบ้านเศรษฐีและพระราชวังแห่งนี้ ถึงแม้จะเหน็ดเหนื่อยเพียงใด แต่ทั้งสองคนก็เชื่อว่า ประหนึ่งคือหน้าที่ สิ่งหนึ่งคือตอบแทนผู้มีพระคุณ อีกสิ่งหนึ่งคือได้ดูแลปรนนิบัติ เพื่อทดแทนพระคุณที่ใหญ่หลวง ต่อองค์พระราชาและพระราชินี จึงทำให้ทั้งสองมีความสุข และกลายเป็นหญิงสาวชาววัง ได้ดิบได้ดี ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขเช่นนี้ตลอดไปนั่นเองค่ะ นิทานจบแล้วนะคะ
ถ้าทุกท่านชอบนิทานดีๆในแบบฉบับของนิทานลูกส้มเรา และถ้าอยากสนับสนุนกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานช่องนิทานลูกส้ม สามารถกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างคลิปนี้ได้นะคะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจ สวัสดีค่ะ